เออ
จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น
ตรงนี้ดีตรงนี้พอ
หากรอดชีวิตกลับมา หากรอดชีวิตกลับมาหากัน
ตรงนี้ค่อยๆดังขึ้นค่อยๆดัง
หวังให้เจ้านั้นดูแลหัวใจ
ต้องแข็งแรงกว่านี้นะ
หัวใจ
แล้วมันจะได้เบาลงแล้วมันจะได้ดูแตกต่างไง
ชีพลีนี้เพื่อแผ่นดิน ชีวาต้องมา มาลายยังขอ ป้องปกไว้ ด้วยสายโลหิตของเรา ของเรา
ของเรา
ของ เรา ทำไมมันตอนอย่างเงี้ยมันได้แล้วพอร้องรวบมันด้วยนะ ด้วยสายโลหิตของเรา ของเรา
ของไปเลยไงของเรา
ของเราด้วยสายโลหิตของเรา ด้วยสายโลหิตของเรา
ของเรา
ของเราของเราของเรา
นึกพร้อมไป
ข้าเอง
เหมือนกัน
ข้าเอง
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 ข้าเองจะหยุดมัน ข้าเอง แล้วทำไงให้มันจบ smooth มาแล้วแบบตรงเนี้ยพอเราไป
ข้าเอง
ไม่หมายถึงใครหานมาข่มเหง
ข้า
หายใจป่ะต้องหายใจทีนึงเนี่ย
ใครหานมาข่มเหงข้าเอง
อย่างเงี้ยเท่มากเลย
จะหยุด
ใครหานมาข่มเหงข้าเองจะหยุดมัน
เท่าที่เราดูต้อนร้องนะคือมันจะมีแบบ มันจะมีความดังเบาภายในคำเดียวอะ
เลยเอาไปเลย
ข้าเอง เองแล้วค่อยเปิดอีกให้ดังขึ้นใหม่
โดเรมี
ข้าเอง
ไม่ขนาดนั้น
คือภายในคำคำเดียวมันจะมีแบบดังเบาดังเบามันจะทำให้ฟังดูน่าสนใจ
ข้า เองที่หยุด
อย่าไปดันขนาดนั้น
มันไม่ขนาดนั้น
ข้าเอ งที่หยุดมัน ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ
เป็นลมอยู่ปะ
ดีขึ้นมันดีขึ้นดีขึ้น
เอ้ยดีขึ้นดีขึ้น
มันไม่รำและรำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
รบ และรบ
ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ
รู้นะมันคงเป็นเพราะแบบต้องลองร้องใหม่ดิ เอาซื้อค่านี้
ออกศึกข้านึกตารบ และรบ
นะไม่รู้ทำไม ไม่เหมือนกันวะ
ไหนลองออกเสียงเลย
ไม่เราออกเสียงไม่ได้
พี่มันต้องปิดตัวสะกดก่อนแล้วค่อยเอื้อน
ปิดยังไงอ่ะรบ
รบ รบ
รบ
รบ
เราว่าแมน
รบ
รบ
มากไปอ่ะมันเลยออกมาเหมือนมอม้า
รบ ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ
เออก็ดีขึ้นนะ
รบ รบ
รบ
รบ
ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ
ออกศึกข้านึกแต่รบ และรบ
ดีขึ้นดีขึ้น
จบศึก
จบ
รบ
ข้านึกแต่
เบารักเจ้า
อ๋อรู้แล้ว รบใช่ไหมเราเว้นนิดๆไม่ใช่รบ คือรบ ให้มันจบไปก่อนนิดนึง
รบ รบ
รบ
หยุดนิดนึง
ออกศึกข้านึกแต่รบ
รบ
ไม่ใช่หยุดไปหมดดิ
เอามันนอนไปแล้ว
แก้ไม่ได้แล้วอ่ะทำไงดีวะ
ไม่ใช่ให้มันเป็นคนละคำกันนะแต่คือแบบคือเหมือนอมไว้แล้วก็ออกมาเลย
ได้ รบ รบ
รบกู ออกศึกข้านึกแต่รบ
เนี่ยมันกลืนกันไปอ่ะมันต้องจบก่อนแล้วก็
รบ และรบ
ไม่
มันอันมันขาด
มันก็ขาดกันเกิน
เดี๋ยวพี่พรุ่งนี้แก้ได้
เออแต่
เอาแค่ feel มันก่อนแล้วกัน
เออ
จบอันนี้ก็เบาจบศึก
จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น
หวานหวาน
ดีแล้วดีแล้ว เออ
หากรอดชีวิตกลับมา หากัน หวังให้เจ้านั้นดูแล
หั
หั
วใจ
วใจ ชีพลี
อืม
นี้เพื่อแผ่นดิน
ดีมาก
อืม
ชีวาต้องมา ลาย
เออ
ยังขอ ป้องปก
ป้อง
ป้อง
ปกป้องปก
ป้อง
เวลาเน้นเรื่องเจ๊งตลอดเลยว่ะ
ตรงนี้
ยังขอ ป้อง
มันป้องไป
ป้อง ป้อง
ยังขอ ป้องปกป้อง
ยังขอป้องปก
ป้องป้อง
ป้อง
มันไม่ใช่ป้อง
ป้อง
มันต้องป้องไปก่อน
ยังขอป้องปกป้องปกไว้
เออนั่นแหละ
ยังขอป้องปกไว้
ดีขึ้นดีขึ้
ด้วยสายโลหิตของเรา
เยี่ยม
มันได้เพราะเสียงต้อนด้วยหรือเปล่าวะแล้วต้อน
เออ
พี่เยี่ยมครูบิ๊กก็เยี่ยมแบบนี้เยี่ยม
เฮ้ย รู้สึกเหมือนกัน
ครูบิ๊กก็
ถ้าร้องตามมันได้เลย
ขอเยี่ยม แต่พอแบบ
ได้ถ้าพี่จำ feel ได้ไงมัน
เอาใหม่
ยัง
ได้
ขอป้องปกไว
เมื่อกี้หายไปแล้วหา
ดีขึ้นดีขึ้น
้
ยไปเลย
ด้วยสายโลหิตของเรา
ของ
ของเรา
เออเงี้ยแหละ
ยังขอ ป้องป้อง
ป้อง
ยังขอ ป้อง
โอ้ย
ปก
หายไปหายไป
มันเป็นป้องเป็นป้องแล้วอะ
ป้อง
ป้องปกไว้
ยังขอ ป้องปกไว้ ด้วยสายโลหิตของเรา
ของ
ของเรา
เออ
ด้วยสายโลหิตของเรา
ของ
ของเราดู
ของเราหลายๆรอบของเรา
ของเรา ของเราของเราของเรา
เออเนี่ย
ของเรา
ด้วยสาย
ด้วยสายโลหิตของเรา
ของเรา
ของเรา ด้วยสายโลหิตของเรา
เออก็ดีขึ้นนะ
ด้วยสายโลหิตของเรา
ของพี่ชอบเป็นของ
เมื่อกี้
ของเรา
เออแต่ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นของ
ด้วยสายโลหิตของเรา
เรา
มีใครเอี่ยวเหรอ
เดี๋ยว
ของเรา
เออ
โอเคเดี๋ยวหมดซะก่อน thank you พรุ่งนี้มา
แค่นี้แหละพี่ไม่ต้อง
เนี่ยสามอันเนี้ย นอกนั้นก็
ไม่แต่ว่าเรื่อง
อย่างอื่นนิดหน่อย
ลบ
ที่สำคัญคือแบบ dynamic อะจริงๆ
รบ ตอนนี้ dynamic เพลง
dynamic เพราะตอนนี้มันฟังดูเหมือนแบบ
เท่ากันหมด
เออมันเท่ากันเยอะอะ
มันเลยไม่ดูแบบ
คนดูรู้นะ
มันเลยไม่ดูแบบ strong ขนาดนั้นอะ
เออใช่
คนดูรู้
เออ
พอถ้าท่อน
นะ
smooth พี่ smooth ไปเลยถ้าท่อนที่แบบเข้มแข็งเข้มแข็งไปเลย
อืม
รบและรบ
เพราะมัน
จบศึกข้านึกแต่รักเจ้าเท่านั้น
เพลงนี้ก็แบบอารมณ์เยอะเหมือนกันนะจริงๆแล้วอะ
เพลงนี้เป็นเพลง
เนี่ย
เพลงอารมณ์เยอะมาก
ประกวด
ใช่
อะ
ครูการประกวดเพลงนี้นะ
เหรอ
ตอนประกวดร้องเพลงใช่ ครูการบอกว่าอะไรนะข้าคือวิญญาณแห่งนางสาวไทยอะไร
<laughs> เอ้ยแต่ถ้าเพลงนี้โอเคอะ
โอ้ยเพลงนี้เท่มากพี่ชอบพี่เขียนไปเพราะพี่ชอบไง
เหรอ
เวลาพี่ไปตามร้านคาราโอเกะเงี้ยพี่จะขึ้นไปร้องเพลงนี้แต่พี่ไม่รู้ว่าเวลาร้องเนี่ยมันแบบเข้าใจปะ
มันมีรายละเอียดเยอะ
detail เยอะนะ
พี่ไม่รู้คือตั้งแต่ร้องทั้งชีวิตที่ร้องเพลงมาอย่างเพลงไอ้นัทไงพี่ก็ชอบร้อง
จริงๆแล้ว
อ่า
จริงๆนะเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราก็แบบ
เขียนเป็นทวงทำนองขับขานคือร้องไปเรื่อยๆคือเพื่อนๆบอกโคตรเพราะอ่ะ
เราก็ฟังไปอย่างนั้น
เออ
แต่พอเข้ามาในเนี้ยแม้กระทั่งสั้นๆของเอาไปเลยของพี่หนุ่ยอ่ะ
อ่า
โอ้โหแบบ เลย แบบเยอะมากแบบวงเนี่ยคือแบบก่อนออกมาได้เป็นเห็นป่ะศิลปินอะ
อ่า
เชื่อแล้วว่าแบบ มันไม่ง่ายนะเว้ยที่แบบ อยู่ๆจะมาซ้อมวันหนึ่งแล้วขึ้นเวทีอะอยู่แบบตรง่นี้เจ๋งมากตอนนั้นเครียดเลยอะขนาดตอนร้องเพราะอะตอนแบบ
ใช ตอนโดน
ตอนดูดิสีแดงรึบเลยอะ <laughs> สีแดงรึบอย่างนี้ยากนะสีแดงรึบอย่างนี้ยากเลย
เออ เฮ้ยแต่ก็พอพี่แหละมันต้องคิดกลัวโดนเหมือนกันหมด
เข้าใจแต่ว่าเนี่ยวันถือว่าทำได้ดีแล้วเพราะว่า เปลี่ยนได้ไหมขอ
คนละเพลงนะ
ตอนละเพลง
เป็น
คนละเพลง
ตามไปนอนพักผ่อน
<laughs> โอเคนอนนะ
ไปไป ปิด